ที่พักเขาค้อสไตล์ญี่ปุ่นวิวทะเลหมอกน้องหมาเข้าพักได้ด้วยญี่ปุ่นเพชรบูรณ์ก็มีนะมาพักที่ไอฮักเขาค้อที่นี่คือ
เอา วันนี้เค้ก
pet friendly ด้วยนะน้องหมามาด้วยได้เลย
พา บ้าน
พักสไตล์ญี่ปุ่นที่มีสวนแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นรูปได้ทุกมุมมีสวนให้น้องหมาเดินเล่นด้วย happy มากถึงก็มี
ถ่าย และ น้องดู เพิ่งมา
welcome drink มาเสิร์ฟก่อนเลย สดชื่นอร่อยมากเราเลือกชื่อว่าบ้านฮักนะโฮมบอกเลยว่าน่ารักมาก
ห้องที่
feel ญี่ปุ่นสุดๆ มีอ่างอาบน้ำตรงหน้าต่างที่เปิดชมวิวภูเขาได้โรแมนติกมากห้องพักไม่เล็กไม่ใหญ่มากเรามา3คนนะเลยขอเป็นเตียงเสริมแล้วเตียงที่ได้คือเป็นเตียงใหญ่นอนสบายด้านหลังคือกว้างมากวางกระเป๋าได้หลายใบห้องน้ำแยกโซนเปียกโซนแห้งอย่างดีน้ำอุ่นพร้อมทีวีพร้อมครบ
แต่รอบนี้ไม่ได้แช่อะ โซน มีแอร์ แล้วดูน้องดิคือนอนชมวิวแบบ
อยู่ตรงนี้ได้ทั้งวัน
เพลินเลย
มื้อเย็นพลาดไม่ได้ต้องหมูกระทะอยู่แล้วเปล่า
แต่เป็นหมูกระทะที่วิวดีมาก
อากาศเย็นๆวิวสวยๆ feel นี้อยู่แล้วหมูกระทะอร่อยขึ้น10เท่าเพราะวิวเนี่ยแหละบอกว่าเย็นนี้บรรยากาศดีแล้วอยากให้ดูตอนเช้าก่อนมาคือ
ต้องมี จริงๆแล้วถ้า ตื่น
feel นี้เลยหมอกลงนิดหน่อยอากาศคือสดชื่นมากสูดหายใจได้เต็มปอดอาหารเช้าก็มาเสิร์ฟที่ห้องแล้วไปชมวิวไปใครอยากได้ feel ญี่ปุ่นใกล้ฉันไม่ต้องบินไปไกล
แล้ว กิน ฟินสุดๆ
save คลิปนี้ไว้เลยแล้วฝากกดติดตามเค้กไว้ด้วยนะ